ผมป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับ วันนี้ผมก็มีหลวงปู่ทวดนะครับ ของหลวงพ่อท่านแดงนะครับ วัดบ้านไร่นะ วัดไร่นะครับ วัดไร่ไม่ใช่วัดบ้านไร่นะครับ วัดไร่นะครับ รุ่นหมื่นยันต์นะครับ รุ่นหมื่นยันต์เป็นเนื้อระฆังแตกนะครับ เป็นเนื้อระฆังแตกนะครับ เป็นเนื้อระฆังแตกนี่นะครับ นี่ มีตอกโค้ดแล้วก็มีเลขโค้ด200นะครับ เลขโค้ด200นะครับ นี่ เนื้อระฆังแตก สวยงามมากๆเลยนะครับ แท้ แท้นะครับผมแล้วก็สวยด้วย แล้วก็มี ตะกรุดลูกปืน ตะกรุดปอกลูกปืนนะครับ รุ่นแรกนะครับ ปี51นะฮะหรือตะกรุดผ่าวิกฤตนะครับ ผมของ พ่อท่านแดงนะครับบ้านไร่นะครับ ผมนี่ มาเป็นชุดอย่างนี้เลยนะครับ เป็นคู่นะครับ เดี๋ยว ย่อลงนะครับ เป็นคู่เลยนะครับเนี่ยหลวงปู่ทวดนี่เป็นรุ่นหมื่นยันต์นะครับ หมื่นยันต์อันนี้ตะกรุดฝ่าวิกฤตนะครับ ผมปี51นะครับ ของหลวงพ่อแดงนะครับ วัดไร่นะครับ ผมจังหวัดปัตตานี ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดหัวใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วผมจะ ลองส่องให้ดูนิดนึงนะครับ นี่นะครับของแท้ก็จะมีโค้ดอย่างนี้นะครับ โค้ดอย่างนี้ number 200นะครับ number 200นะครับ ใบหน้าพิมพ์ทรงก็น่าจะ ใกล้เคียงกับ05 05เตารีดนะครับ05เตารีดนะครับ นี่นะครับ นี่คือ หลวงปู่ทวดหมื่นยันต์หลวงพ่อแดงนะครับพ่อท่านแดงนะครับ แล้วก็ตะกรุดผ่าวิกฤตนะครับ ตะกรุดลูกปอกลูกปืนนะครับผ่าวิกฤตปี51นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจ กด Subscribe ให้ป๊อดเด็กวัดแก้วครับผม ขอบคุณครับ